Matichon Podcast.
Matichon Podcast รีคอลโหวตของไต้หวัน หลักฐานแห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง โดยโกวิท วงศ์สุรวัฒน์ ไต้หวันมิได้เป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่มีข้อพิพาทกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเท่านั้น หากแต่เป็นหนึ่งในแบบอย่างของระบอบประชาธิปไตยในเอเชียตะวันออก ซึ่งมีวิวัฒนาการทางการเมืองอันโดดเด่น ตั้งแต่ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมา เพราะการเมืองในโลกยุคปัจจุบันมีปรากฏการณ์มากมายที่เป็นทั้งภาพลวงตาและข้อพิสูจน์ ของความเป็นประชาธิปไตยแท้จริง แต่หนึ่งในหลักฐานของประชาธิปไตยที่แท้จริงคือการถอดถอนโดยประชาชนหรือ Recall Vote ซึ่งในหลายประเทศกลายเป็นเพียงกลไกเชิงสัญลักษณ์ที่ใช้ได้ยากหรือล้มเหลวในการทำงานอย่างแท้จริง ทว่าในไต้หวันนั้นกลไก Recall Vote นี้กลับมีพลัง มีความเคลื่อนไหว และทำหน้าที่เป็นเครื่องตรวจสอบอำนาจได้จริง เป็นอีกหนึ่งรากฐานที่แสดงให้เห็นว่าไต้หวันได้ก้าวข้ามความกลัวต่ออำนาจรัฐ และแปลเปลี่ยนพลังของพลเมืองให้กลายเป็นกลไกทางรัฐธรรมนูญที่มีชีวิตขึ้นมาได้ ด้วยการใช้ Recall Vote เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยของไต้หวันไม่เพียงแต่อยู่รอด หากแต่เจริญเติบโตและได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนอย่างกว้างขวาง ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภานิติบัญญัติไต้หวันได้ผ่านกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งและการถอดถอนสมาชิกสภา ซึ่งเปิดช่องให้มีการจัด Recall Vote ได้จริงในทางปฏิบัติ แม้ในช่วงแรกจะมีเงื่อนไขที่เข้มงวด เช่น ต้องมีผู้ลงนามสนับสนุนจำนวนมาก และมีอัตราการออกเสียงสูง ระบบนี้ได้รับการปรับปรุงในเวลาต่อมา ให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น โดยเฉพาะภายหลังการประท้วงขบวนการทานตะวัน ที่เป็นการประท้วงที่สำคัญในไต้หวัน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึง สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนักเรียน นักศึกษา และกลุ่มพลเมือง เป็นผู้นำในการยึดอาคารรัฐสภา และอาคารทำเนียบรัฐบาลในกรุงไทเป เพื่อต่อต้านข้อตกลงการค้าบริการข้ามช่องแคบ กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งพรรคก๊กมินตั๋ง หรือ เค เอ็ม ที ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลในขณะนั้น กำลังเร่งรัดกระบวนการอนุมัติข้อตกลงนี้ โดยไม่มีการพิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบ ผู้ประท้วงกังวลว่าข้อตกลงนี้จะทำให้ไต้หวันอ่อนแอลง และตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมือง และเศรษฐกิจของสาธารณรัฐประชาชนจีนมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ไต้หวันโดดเด่นยิ่งขึ้น คือการที่ไต้หวันเป็นเกาะแห่งประชาธิปไตย ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยระบอบอำนาจนิยม ไม่ว่าจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ พม่า เวียดนาม กัมพูชา ลาว หรือแม้แต่ฮ่องกง ที่เคยมีเสรีภาพมากกว่าในอดีต ในบริบทเช่นนี้ รีคอลโหวตจึงไม่ใช่เพียงการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่เป็นการยืนยันว่าในไต้หวันประชาชนมีพลังในการควบคุมอำนาจรัฐ และไม่ยอมถูกผูกขาดโดยพรรคการเมืองใดพรรคหนึ่ง เพราะรีคอลโหวตของไต้หวันมิใช่เครื่องประดับบนเวทีประชาธิปไตย หากแต่เป็นเครื่องจักรที่มีชีวิตหล่อหลอมการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของประชาชน เป็นทั้งอาวุธและเกราะในการป้องกันระบบจากการคอร์รัปชันและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ดังนั้นไต้หวันจึงไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของการต่อต้านจีน หรือเป็นประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นแบบอย่างของประชาธิปไตยที่ทำงานได้จริง ซึ่งสามารถส่งเสียงไปถึงพลเมืองในประเทศอื่นๆ ว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แค่เลือกตั้งทุกสี่ปี แต่คือการมีอำนาจตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองได้ทุกเมื่อที่จำเป็น ระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองไต้หวันเข้าสู่ช่วงวิกฤตภายใน เมื่อพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ ดี พี พี แม้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่สูญเสียเสียงข้างมากรัฐสภาให้กับพรรค เค เอ็ม ที และพันธมิตร ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างแข็งขันในการผ่านงบประมาณ และแต่งตั้งตุลาการของศาลรัฐธรรมนูญ กลุ่มพลเมืองภายใต้ร่มการสนับสนุนของ ดี พี พี และพรรคฝ่ายปฏิรูปอื่นๆ จึงริเริ่มรณรงค์รีคอลแบบมวลชน ตั้งเป้าปลด สามสิบเอ็ด สส จาก เค เอ็ม ที โดยใช้มาตราในกฎหมายที่อนุญาตให้คนนอกถอดถอนสสได้ผ่านการลงชื่อสนับสนุนและโหวต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดโหวตรวดเดียว ยี่สิบสี่ ครั้ง ในเขตเลือกตั้งของสสฝ่าย เค เอ็ม ที ส่วนอีก เจ็ด ครั้งจะมีในเดือนสิงหาคม ซึ่งกติการีคอลและนัยยะการโหวตนั้น ต้องมีผู้โหวตเห็นชอบให้รีคอลมากกว่าไม่เห็นชอบ และผู้ที่โหวตเห็นชอบต้องคิดเป็นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตรายนั้น ผลสุทธิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ไม่มีการรีคอลใดผ่านเลย ผู้โหวตไม่เห็นชอบมีจำนวนมากกว่า และไม่มีเขตใดมีผู้โหวตเห็นชอบถึงเกณฑ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นความพยายามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สังคมไต้หวันปฏิเสธคำร้องโดยชัดเจน เสียงปฏิเสธสะท้อนความเข้มแข็งของประชาธิปไตย ประชาชนเลือกไม่ปลดสสทั้ง ยี่สิบสี่ คน แม้มีโอกาสทางกฎหมายและงบสนับสนุนจากฝ่ายสนับสนุนรณรงค์ ทั้งนี้สะท้อนถึงความสามารถของประชาชน ในการใช้อำนาจประชาธิปไตยโดยตรง และการควบคุมผลประโยชน์รัฐโดยกระบวนการมีส่วนร่วมโดยตรง ทั้งนี้องค์การอิสระคือกกต.ไต้หวัน ดำเนินการแยกเขตและลงคะแนนอย่างโปร่งใส แม้พลังจากภายนอกจะพยายามล้มสสฝ่ายตรงข้าม แต่ระบบกฎหมายสามารถควบคุมให้จำกัดตามกติกาได้อย่างเข้มงวด ฝ่ายสนับสนุนการรีคอลไปไม่ถึงเป้าหมาย แม้ว่ามีการโหมโฆษณาที่เข้มแข็ง และมีการรวมตัวพลเมืองจำนวนมาก แต่กลับไม่สามารถยืนอยู่บนหลักฐานว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการรีคอลจริงๆ เป็นข้อพิสูจน์ว่าการเคลื่อนไหวแม้ใหญ่ แต่ยังต้องอาศัยความชอบใจของประชาชนโดยตรงเป็นหัวใจ แม้ว่าฝ่ายรัฐบาล ดี พี พี บวกกลุ่มพลเมือง ต้องการรีคอลสส เค เอ็ม ที ที่ถูกมองว่าขัดขวางงบประมาณด้านกลาโหม และสนับสนุนสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ตาม แต่ประชาชนไต้หวันยืนยันเสรีภาพทางการเมือง การโหวตไม่เห็นชอบในภาพรวมใหญ่ของการรีคอล แสดงให้เห็นว่าแม้เสียงสนับสนุนรีคอลมีจำนวนไม่น้อย แต่เสียงไม่เห็นชอบมีมากกว่า และเกณฑ์ขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง สะท้อนว่าเสรีภาพในการเลือกยังได้รับความเคารพจากประชาชน สิ่งที่ไต้หวันส่งสัญญาณให้โลกเห็นคือ ระบอบประชาธิปไตยไต้หวันสามารถรับมือความขัดแย้งภายในได้โดยสงบ กระบวนการรีคอลใช้เวลาเดือนกว่า ไม่ถูกลัดหรือกระทำโดยอำนาจเหนือกฎหมาย ย้ำให้เห็นว่าระบบนิติธรรมใช้งานได้จริง โดยพลเมืองมีบทบาทใหญ่โตในระบบตรง ประชาชนไม่เพียงเลือกผ่านการเลือกตั้งประจำปี แต่ยังมีสิทธิ์ถอดถอนสสหากเห็นว่างานไม่เป็นที่พอใจ และครั้งนี้ได้ใช้สิทธินั้นอย่างระมัดระวัง ดังนั้นเสถียรภาพทางการเมืองยังอยู่ในมือของประชาชน ไม่ใช่กลุ่มกดดัน แม้มีแรงสนับสนุนรีคอลจำนวนมาก ผลลัพธ์คือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนตัดสินใจให้สสอยู่ต่อ แสดงว่าความมั่นคงของผลเลือกตั้งไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เสียงที่กดดัน ผลการโหวตรีคอลเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประชาชนไต้หวันปฏิเสธคำร้องขอถอดถอนสสฝ่ายค้านจำนวน ยี่สิบสี่ คน ไม่เพียงบ่งชี้ว่าผู้แทนทั้งหลายนั้นยังได้รับความไว้วางใจจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ยังก้าวขึ้นเป็นตัวอย่างสำคัญว่าประชาธิปไตยในไต้หวันมีความแข็งแกร่ง เพราะระบบกฎหมายประชาธิปไตยเปิดให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทโดยตรง และผลลัพธ์ก็สะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ว่าการเคลื่อนไหวฝ่ายที่ทรงพลังเพียงใด ทั้งนี้แม้ระยะเวลาก็แสดงถึงความตึงเครียดทางการเมืองอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อสิ้นสุดโหวต ผู้คนยังอยู่ร่วมกันได้บนโครงสร้างของกติกาที่เคารพเสรีภาพของทุกฝ่าย และนั่นคือความแข็งแกร่งที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จารึกไว้ในฐานะบททดสอบว่าไต้หวันยืนหยัดเป็นตัวอย่างประชาธิปไตยเหนียวแน่นของโลกยุคใหม่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ